ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่การเรียนการสอนออนไลน์ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้พบกับครูเกตครูเกตจะมาให้ความรู้นักเรียนเรื่อง การอ่านออกเสียงพยัญชนะก่อนอื่นไปทราบวัตถุประสงค์กันก่อนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนมีความเข้าใจเกี่ยวกับการออกเสียง สอง นักเรียนบอกหลักการออกเสียงพยัญชนะได้ ก่อนเรียนทุกครั้งนักเรียนอย่าลืมเตรียมสมุดปากกาไว้จดสาระน่ารู้กันด้วยนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปศึกษาพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆชั้นม หนึ่ง ทุกๆคนยินดีต้อนรับเด็กๆทุกๆคนเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอุ้มเออเป็นยังไงบ้างเด็กๆม หนึ่ง สบายดีกันหรือเปล่าครูอุ้มสบายดีวันนี้ครูอุ้มพร้อมที่จะนำความรู้ดีๆเนี่ยมาฝากเด็กๆทุกๆคนวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันลูกเออเห็นไหมตัวอักษรสวยอยู่นะดำสลับกับขาวเออสวยอยู่เห็นชัดไหมเห็นชัดเนาะวันนี้เราจะเรียนเรื่องเสียงพยัญชนะอ่าเวลาเราจะเรียนภาษาไทยเนี่ยเราจะต้องรู้จักเรื่องเสียงเพราะว่าออกข้อสอบบ่อยมากและเราก็ใช้พูดในชีวิตประจำวันเออบางคนที่ไม่เข้าใจเรื่องเสียงมากพอบางคนก็อาจจะพูดออกมาไม่ชัดเจนอ่าวันนี้เราจะฝึกนะฝึกเพื่อให้เรารู้ว่าพยัญชนะมีอะไรบ้างออกเสียงอย่างไรจึงจะถูกต้องวันนี้ถ้าใครเรียนแล้วเข้าใจจะออกเสียงได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นเนาะอ่ะระดับชั้นม หนึ่ง นะเด็กม หนึ่ง ทุกคนลุยเลยมาเสียงพยัญชนะเสียงพยัญชนะเนี่ยมาลูกมันมีกี่ลักษณะสองลักษณะก็คือเสียงพยัญชนะต้นกับเสียงพยัญชนะท้ายมีแค่นี้ต้นกับท้ายอย่างเช่นครูอุ้มพูดว่าปาด ปาดรู้จักไหมปาดสมมติขับรถปาดหน้ากันเอออย่างเงี้ยปาดอะไรคือเสียงพยัญชนะต้นปอปาอะไรคือเสียงพยัญชนะท้ายดอเด็กจบไหมจบนะไม่ยากเนาะนี่คือพยัญชนะต้นแล้วก็พยัญชนะท้ายนี่แหละเราจะเรียนกันสองลักษณะนี้อ้าว ต่อนะเออหมุนไปหมุนมาเวียนหัวดีเหมือนกันเนาะ <laughs> มาเริ่มต้นด้วยเสียงพยัญชนะต้นเสียงพยัญชนะต้นมันมีสองลักษณะคือต้นเดี่ยวคือมาตัวเดียวกับต้นผสมคือมาสองตัวอ่าอย่างเช่นครูอุ้มพูดว่าปาดเมื่อกี้นี่แหละนะปาดอ่ามาตุมากี่ตัวมาตัวเดียวปอปามาตัวเดียวแต่ถ้าครูอุ้มพูดคำเดียวกันเลยปราดอ่าปราดและอันนี้ปราดและเป็นนักปราดแล้วเนาะมากี่ตัวมาสองตัวนี่แหละต้นเดี่ยวอันนี้คือต้นผสมเข้าใจปะ เข้าใจไหมเข้าใจเนาะคราวนี้ต้นเดี่ยวต้องจำไหม ท่องไว้อ่าจำไม่หมดก็ไม่เป็นไรแต่ท่องไว้เนาะมีอะไรบ้างกอไก่คอควายงองูจอจานชอช้างซอโซ่ดอเด็กต่อเต่าทอทหารอ่ายังไม่หมดนอหนูใบไม้ปอปลาผอพึ่งฟอฟันมอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนออ่างฮอนกฮูกงงไหมฝอฝาไปไหนครูอุ้มคะทำไมมียี่สิบเอ็ดเสียงอะคะ ทำไมมียี่สิบเอ็ดเสียงคะพยัญชนะไทยมีตั้งสี่สิบสี่ตัวทำไมมียี่สิบเอ็ดเสียงเองอะคะครูอุ้มคะมีแต่ฟอฟันฟอฝาหายค่ะอ่ะฟอฝาอยู่ในฟอฟันลูกเออฟอฝาอยู่ในฟอฟันพอพานก็หายค่ะครูอุ้มพอพานกับพอสำเภาอยู่ในผอพึ่งลูกเออเนี่ยถ้าเราเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะเดี๋ยวเราจะรู้ว่าทำไมมันเหลือยี่สิบเอ็ดเสียงเนาะเพื่อไม่ให้ขาดตอนลุยต่อนะลุยต่อคราวนี้เรามาดูสไลด์นี้เอากลับมาฝั่งนี้แล้วเนาะเห็นชัดไหม เห็นชัดเนาะคราวนี้ที่ครูบอกว่ามันมียี่สิบเอ็ดเสียงเพราะอะไรเพราะบางตัวเนี่ยเสียงมันซ้ำกันเช่นเราออกเสียงดออ่ะทุกคนออกเสียงดอดอดอเห็นไหมดอเด็กเนี่ย มันไปซ้ำกับดอชดาลูกอ่าดอเด็กมันไปซ้ำกับดอชดาดังนั้น เขาเลยนับเป็นหนึ่งก็คือเสียงดอเช่นเดียวกับเสียงอะไรเช่นเดียวกับเสียงซอซอโซ่สอเสือสอสลาสอฤาษีมันไปซ้ำกันเห็นไหมมันออกเสียงซอสอซอสอซอสอมันเหมือนกันเลยนับเป็นเสียงเดียวคือเสียงซอเอออันนี้หนักเลยอันนี้หนักเลยทอทหารลูกทอทหารมันมีทั้งทอทหารทอทงทอนำมันโททอผู้เท่าทอฐานทอถุงนับรวบมาเลย เป็นทอทหารเสียงเดียวงงไหมยอยักษ์กับยอหญิงลูกยอยักษ์กับยอหญิงนะยอยักษ์กับยอหญิงลูกอ่ะดูนะ ยอยักษ์ยอหญิงมันออกเสียงยอเหมือนกันยออ่าออกเสียงตรงๆนะยอนะก็เป็นเสียงยอเออโอเคไหมโอเคไหมโอเคเนาะอันนี้คือลักษณะเหมือนกันแต่คราวนี้หนูดูสิลูกหนูดูไอ้พวกที่มันไม่เข้าพวกคือพวกที่ไม่มีสังกัดเออไม่มีลูกสมุนกอไก่งองูจอจานวอแหวนบอใบไม้ปอปามอม้าออ่างพวกนี้เนี่ยเสียงมันไม่ซ้ำกับใครมันอยู่ได้ตัวเดี่ยวๆของมันเนาะดังนั้น ทำให้พยัญชนะต้นเดี่ยวในภาษาไทยเหลือแค่ยี่สิบเอ็ดเสียงอ่าเสียงสำคัญที่หนูจะต้องรู้จักในวันนี้อยากสอนเสียงนี้ลูกเสียงนาสิกอ่าภาษาอังกฤษเรียกว่า nasal ไม่ได้กระแดะนะ ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าภาษาไทยเรียกว่าไม่ได้เอ่อทำให้มันแบบ พิเศษขึ้นมาเออไม่ได้ทำให้พิเศษขึ้นมาเสียงนาสิกเนี่ยมันคือเสียงที่ออกจากจมูกลูกอ่ะทุกคนออกเสียงงอ งอ งอลมออกทางไหนลมออกทางจมูกงอ งออ่ะเสียงนอเนนนอ นอ นอเสียงมอมาลูกมอมอทั้งหมดนี้มันขึ้นจมูกหมดเลยแต่ถ้าเป็นเสียงฮอออกจมูกไหมไม่ออกออกคอรอออกจมูกไหมไม่ออกมันไม่เหมือนงอ งอฮอ งอฮอเห็นไหมเสียงพวกนี้เรียกว่าเสียงนาสิกนะลูกนะโอเคเนาะผ่านไปเออนะผ่านไปเนาะอ้าวลุยต่อคราวนี้ข้อควรระวังกลับมาฝั่งเดิมนะ <laughs> ข้อควรระวังก็คือเวลาเราเรียนเรื่องพยัญชนะต้นกับพยัญชนะที่มันเป็นพยัญชนะผสมเนี่ยมันมีข้อควรระวังตรงนี้ลูก คำควบกล้ำอ่าดูคำควบกล้ำนะที่มันเป็นทอรออ่าที่มันเป็นทอรอแต่คำนี้มันออกเสียงทอรอไหม คำนี้ออกทรายไหมมีใครออกเสียงว่าทรายไหมไม่มีนะลูกคำนี้เนี่ยมันคือเสียงซอโซ่อ่ามันคือเสียงเดียวกันกับพวกสอเสือสอสลาสอฤาษีคือเสียงซอโซ่ตรงนี้หนูต้องระวังบางทีข้อสอบเขาออกให้นับอ่าเขาออกให้นับเนาะเขาออกให้นับนะดังนั้นเราจะต้องระมัดระวังว่าทอรอบางตัวมันออกเสียงทรายมีอีกสุดโทม สุดโทมอ่าสุดโทมกับคำว่าซื้อเสียงเดียวกันไหมอ่าเด็กๆจะได้เข้าใจนะซุดโทมกับคำว่าซื้อเสียงเดียวกันไหมเสียงเดียวกันเพราะว่าทอรอตรงนี้มันออกเสียงซออ่าซอโซ่ตัวนี้ก็ออกเสียงซอเช่นเดียวกับคำว่าเสือลูกเสือเสียงเดียวกันไหมซุดโทมซื้อเสือเสียงเดียวกันหมดเลยนะจำไว้นะเสียงซอโซ่สอสาราสอฤาษีสอเสือแล้วก็ทอรอที่ออกเสียงซอเนี่ยเป็นเสียงเดียวกันทั้งหมดโอเคปะโอเคเนาะไม่ยากอ้าวมีอีกลักษณะหนึ่งไอ้พวกเนี้ยอักษรนำอนำยอมันออกเสียงอะไรเช่นคำว่าอย่า อย่าออกเสียงอะไรลูกอย่าออกเสียงยอยักษ์ตัวเดียวอย่ามันไม่ออกเสียงอเวลาไปทำในโจทย์เนี่ยเวลาหนูเจอคำว่าอย่าเนี่ยมันออกเสียงอะไรโจทย์ต้องการรู้ว่าออกเสียงอะไรหนูต้องรู้ว่ามันคือเสียงยออย่าคือเสียงยอเนาะหมาเสียงอะไรลูกหมา หมาคือเสียงมอนะลูกนะหมาคือเสียงมอหนูคือเสียงอะไรลูกหนูคือเสียงอะไรหนูคือเสียงนออ่าดังนั้นเนี่ยหลายๆคนพลาดทำข้อสอบแล้วพลาดเพราะว่าเจอคำว่าหมาเจอคำว่าหมายปุ๊บไปนับเป็นเสียงหอหีบไม่ใช่นะถ้าโจทย์ให้นับเสียง เราต้องดูที่เสียงหมาออกเสียงเมอก็คือเสียงมอหนูออกเสียงเนอก็คือเสียงนออยู่ออกเสียงเยอะก็คือเสียงยอโอเคไหมโอเคเนาะอ้าวผ่านเนาะ ผ่านไหม ผ่านนะอ่าน่าจะเข้าใจเนาะคราวนี้กลับมาทางนี้ทดสอบความรู้นิดหนึ่งครูอุ้มจะฝึกความเข้าใจว่ามันมีเสียงอะไรบ้างอ่ามันมีเสียงอะไรบ้างอ่าลูกย่าหญิงชอบรำฉุยฉายและเล่นว่าวจุฬา ย่าหญิงชอบรำฉุยฉายและเล่นว่าวจุฬามาย่าหญิงเสียงอะไร เสียงยออ่าชอบ <coughs> กับฉุยฉายคือเสียงอะไรเสียงชออ่าเสียงเดียวกันนะชอเชอเชอนะรำเสียงอะไรเสียงรอและเล่นกับลาอันนี้คือเสียงเดียวกันคือเสียงรอโอเคไหมว่าวคือวอแหวนมีเสียงแค่นี้นะลูกนะแต่คำมันซ้ำกันนะลอลิงกับลอจุฬาคือเสียงเดียวกันบางคนออกจุฬามักจะกระดกลิ้นไม่ใช่นะลูกนะลอจุฬาคือเสียงลอลิงโอเคไหมโอเคเนาะต่อควายคอกนี้มีเขาสวยควายคอกนี้มีเขาสวยบางคนนับนับผิดลูกอ่านับผิด ควายไปนับเสียงคอไม่ได้ควายคือเสียงคอวอมันคือคำควบกล้ำมันออกคอกับวอมาพร้อมกันควายเนาะคอเสียงคอนี้เสียงนอ มีเสียงมอเขาเสียงคอนะลูกนะคอควายกับขอไข่เนี่ยเสียงเดียวกันสวยเสียงซออ่าก็คือเสียงสอเสืออ่าโอเคไหมโอเคเนาะอ้าวต่อ ขนมถุงทองเป็นอาหารคาวที่อร่อยขะเสียงอะไรขะเสียงคอนะลูกนะขะเสียงคออ่าขะเสียงคอเนาะถุงทองเสียงทออ่าเป็นเสียงปออาเสียงอหารเสียงหอนะก็คือเสียงหอหีบหอนกฮูกเสียงเดียวกันนะคาวเสียงคอที่เสียงทออะเสียงอและรอยรอยเสียงอะไรลูกรอยคือเสียงรอเพราะต้องกระดกลิ้นด้วยโอเคป่ะโอเคเนาะเข้าใจไหมเข้าใจไหมเด็กๆไม่น่าจะยากเนาะอ้าวผ่านอ่าไม่ยากไม่ยากนะวันนี้ไม่ยากเลยและสุดท้ายและเสียงพยัญชนะท้ายหรือเสียงตัวสะกดเสียงตัวสะกดในภาษาไทยมันจะมีทั้งหมดแปดเสียงลูกกบด มน ยวงบางทีก็สะกดตรงรูปบางทีก็สะกดไม่ตรงเช่นครูอุ้มพูดว่ามด สะกดด้วยดอเด็กแม่กดแต่ถ้าครูอุ้มพูดว่าประโยชน์ ประโยชน์สะกดด้วยชอช้างอยู่แม่แม่อะไรก็อยู่แม่กดเหมือนกันอ่านะดังนั้นยึดเสียงยึดเสียงจะได้นับเสียงถูกชอช้างดอเด็กมันคือมาตราแม่กดเหมือนกันข้อควรระวังก็คืออัมไอไอเอานะอัมไอไอเอาพวกนี้เนี่ยมันมีเสียงพยัญชนะรวมอยู่ด้วยอัมคืออะบวกกับมอม้านะลูกนะอะบวกกับมอม้ามันคือเสียงเมเนาะไอคืออะบวกกับยอยักษ์นะลูกและเอาคืออะบวกกับวอแหวนดังนั้นเวลาเขาให้เรานับเสียงตัวสะกดไปเจอข้อสอบนะเด็กม หนึ่ง ให้เรานับเสียงตัวสะกดเช่นคำว่าลำไยเนี่ย เด็กๆอาจจะพลาดมันไม่เห็นมีตัวสะกดเลยมันไม่เห็นมีตัวสะกดเหมือนคำว่ามดเลยความจริงแล้วมันมีไหมมันมีเพราะลำคือเสียงมอม้าใยคือเสียงยอยักษ์โอเคปะโอเคเนาะไม่ยากเนาะไม่ยากใช่ไหมจบแล้วนะครูอุ้มหวังว่าเด็กๆทุกคนจะเข้าใจเรื่องเสียงพยัญชนะมากยิ่งขึ้นถ้าใครไม่เข้าใจก็สามารถดูซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็พยายามจดเนาะแล้วก็ทำความเข้าใจครูอุ้มเชื่อว่าจะต้องเข้าใจอย่างแน่นอน
ขอขอบคุณคลิปดีๆจากครูอุ้มจาก Knock Academy ด้วยนะคะ วันนี้ครูเกตขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ